สวัสดีค่ะพาพี่น้องไปเบิงบักเขียบเมื่อวานนี่ วานนี่ ใส่น้ำซันไลท์สีดพี่น้อง มาเบิง อ้าว ใส่ซันไลท์สีดหมดยังมาคือเก่าอยู่เพียแป้ง เพียแป้งพี่น้อง พูดน่ะ อันอัน หมดคันหมดอหย่างก็หมดยงเยงหะนะพูดน่ะ แต่นายบ่ จัดการเบิ่งดูมันสิอยู่บ่ นี่อีกหน่อยหนึง โอ้ แต่สั่งนะพี่น้องเนาะพูดน่ะ เพียแป้ง เขาสีดปั๊บมันบ่อันตัวแป้งหันตัวขาวๆหันรุดออกเบิดได้พี่น้องแล้วก็เหลือแต่แดงๆ ปาดพี่น้องเอ้ยน่ะ เอาน้ำส้มควันไม้มาใส่กับซันไลท์เลยพี่น้องเด้อ กับน้ำส้มสายชู ใส่ซันไลท์ด้วย บังสีดอันนั้นก็สองเทื่อละซื้อมาน่ะตายเบิดละพี่น้องหัวปั๊มนะหัวปั๊มลมน่ะ พูดน่ะเบิ่งดู โอ้ย เขาสีดน่ะน้ำแป้งมันย่อยออกมันวะเหลือแต่โตเขาล้นอยู่นั่นวะ ปุ่นอยู่เทิงฝ่า โอ้น เออโหดฮะ โอ้บ่ไหวพี่น้อง <laughs> มันจะได้กินบ่เนี่ยนะพูดน่ะ หมดหาอย่างโพดพี่ลึกพี่โลเนาะเป็นหยังคือมักมวยบักเขียบคักแท้ สูงมาได้ก็ขึ้นไป ปวดแขนซะได้บ่เนี่ยกดไหลนะ หัวปั๊มซื้อมาสามปั๊มสี่ปั๊มแล้วตายเบิด จะได้ซื้อแบบเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมากดเทือละเทือละเทือละเทือสิบ่ไหวดอก เคยใส่แบบนั้นเนาะปั๊ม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 แล้วจูดใส่รถบาทเนี่ยแห้งพร้อม เพียแป้งกระรุดพร้อม ใส่กับน้ำส้มควันไม้อย่างเดียวเลย ขี้เถ้ามื้อนี้ก็มาโพะ น้ำขี้เถ้าใส่สีดก็ได้พี่น้อง ดิ ใส่ซันไล ซันไลกับน้ำส้มสายชู สีดทุกมื้อขึ้นทุกมื้อวันนี้นะเอ้ยบ่ได้บ่ได้ลองมึงแล้วบ่อยู่ มันบ่อยู่พี่น้องมันบ่อยู่ ซันไลหมดบ่อยู่เด้อ เคยเฮ็ดแล้วเด้หมดตายย้อนอยู่เด้ซันไลน่ะ ฮั่น เออเจ้าสิหลายปานใดมา อ่า สิได้กินวะจังเสียมันบ่ได้กินนี่ สิมันตุ่มยุงเสีย นั่น มาไหวมาไหว สีดทุกมือทุกมือเลยพี่น้อง สีดไล่เพียแป้งเห็นบ่อันแป้งมันออกแล้วมันก็เหลืออันเนื้อมันคนลนอยู่ เดี๋ยวมันก็ตาย มันบ่มีแป้งเกาะมันเลย อ่า อ่า เพียแป้งเพียแป้ง สีดเมื่อวานนี่มือนี่สร้างขึ้นมาอีกละ อ้ามึงโตนะป้าดโตพี่น้องแดงจึ้งครึ่งอยู่พุ่นน่ะ เขาสีดแป้งออกแล้วเหลือแดงจึ้งครึ่ง ไปซื้อบังไงมาสีดเลยเนี่ยเขาสีได้พุ่นพุ่น เธอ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 เอามือไปปี้นี่แดงจึ้งครึ่งพุ่นนี่พี่น้อง แต่ไปเฮ็ดเอา จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ